เซอร์ทีนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นรถกันหมดแล้วหรือเปล่าแดนเซอร์เราจะพาไปดูก่อนนะฮะ ฝนตกพี่น้องนี่เบิ้งฝนตกนี่ อยู่ฝนกับสิบ่แม่นฝนตกน้ำเสียว้ายคุณดีเจนี้สวัสดีตอนเช้านะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปเห็นเพิ่งปลูกโจปลูกงามเลยเอื้อย
อะไรนะ
ก็คืองามแท้
เอาคนโสดแต่ต้องผู้งามตัวเนาะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนนี่
วันนี้เดินทางไปสระบุรีครับผม
ทำไมมีแต่คนหล่อๆแท้
ปากหวาน แต่ไม่มีขนมให้กิน
เอามาจูบสิ
คือจะขึ้นมานั่งคันนี้ดีนะ
นะใครนะข้างหน้า
พี่ปูก็นั่งข้างหน้านี่โอ๊ยตายละ
สวัสดีครับผม
เห็นแค่ข้างหลังก็หล่อแล้ว
คนอะไรเห็นข้างหลังก็รอแล้ว
คนหล่อเนาะหล่อทะลุ หล่อทะลุข้างหลังก็ทะลุนี่ น้องเพจพี่แม็กนะคะเหลืออาร์กับชัปเปอร์ยังไม่ลงมา
ไม่ช็อปเปอร์ไปเองจ้า
เอาชัปเปอร์ไปเองเหรอ ก็เหลืออาร์คนเดียวนะคันนี้
อาร์ตมันลงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ลงมาแล้วมันไปขี้มั้ง
โอเค นี้เจอกันที่สระบุรีนะคะทุกคน
ไปครับเจอกันคืนนี้ครับผมเต็มวง5 ชั่วโมง
หวังว่าที่นู่นคงไม่ฝนตก
ใช่ครับผมภาวนาฝนไม่ตก
เอาสวัสดีเบิ้ง เบิ้งพากันเฮ็ดอีหยังไปที่นี่ โอ้คือสิจีบกันแท้
เห็นข่อยมีเครื่องแบบแน่บ่ได้เดี๋ยวมาไกลข่อยเราเด้
ก็สิ จีบกันป้าเบิ้ง
มีเครื่องแบบแน่เมื่อคืนนี่ตัวเฮาว่าไปกินตำป้ากับไปหาเขาตำรวจเฉย
จะสิได้เฮ็ดเป็นว่าแอนนี่คือเฮ็ดจังซั่น
บ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ดสตี้นี่อยากมานั่งไกลเฮา
เอา
ตนายเนาะ
อ่อนแม่นแต่ว่า
เอา
มือแรกนี่เจอกันที่ไหน
มื้อแรงเจอกันอยู่สระบุรีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
จังหวัดหยัง
สระบุรี
นั่นละ
ตอนนี้เข้ากับหารถอยู่พี่น้อง
จังหวัดสระบุรีนะครับ
พี่นาตีว่าจะมาหา
แม่นตอนนี้ฝนกันตกปล่อยๆพ่อว่าไงเนาะ
ย่านญี่ปุ่นฝนตกอยู่เด้อ
บ่ตกดอกเขาตกยามนี่ล่ะยามแลงเขาก็บ่ตกพอโตเกียวไป มาคือเก่าล่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อไลฟ์สด EP พิเศษ
พอแรงไป
ผู้ใด
เจ้าเนี่ย
ยังอีกพอแล้วพอแล้วยังอีก มันไหนเถอะเนาะเอาพี่น้องพอกันเด้อครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP พิเศษเด้อมื้อนี้กลุ่มปิด EP พิเศษเด้อครับพี่น้อง
แรงมาก
โอเค
ม่วนจอยคือเก่าครับ
เจอกันนะฮะบ๊ายบาย
อย่าลืมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลูกๆ โตเกียวมิวสิค อยู่ตลาด อยู่หนองแค สระบุรีจ้ะ ลูกๆ โตเกียวมิวสิคเพิ่นพากันไปแสดงอยู่สระบุรี วันนี้เต็มวงใหญ่ 5 ชั่วโมง แม่ๆ ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อจ้ะ มื้อนี้มีกลุ่มปิด EP พิเศษ 5 ชั่วโมง บัตร 129 บาท ทักแชทเข้าไปในเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเด้อพี่น้องเด้อ ไปม่วนไปจอยนำกัน แม่ๆ FC ทางสระบุรี ผู้อยู่ใกล้ อย่าลืมไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิค ให้มันเต็มสนามคือเก่าพี่น้อง ให้มันเต็มสนามเต็มเดิ่น ผู้จัดเพิ่นนั่นจัดไว้ให้เนาะจ้ะ อย่าให้ได้น้อยหน้า แต่เก่าสระบุรีเพิ่นฮักโตเกียวเด้ แต่เก่าน่ะ คันโตเกียวมิวสิคไปสระบุรีนี่บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังดอกจ้ะ แต่ว่าย้านอยู่อย่างเดียวพี่น้อง ย้านฝนตกเนาะจ้ะ ย้านฝนตกฮำ ขอให้สระบุรีบ่มีฝนเด้อคืนนี้ ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้โตเกียวมิวสิคได้แสดง แม่ๆ ทางบ้านก็สินอนรอเบิ่งกลุ่มปิดเนาะจ้ะ ผู้ใดอยู่สระบุรี อยู่ใกล้สระบุรีก็ไปเต้นหน้าฮ้าน ไปจับไม้จับมืออันลูกๆ โตเกียวมิวสิคเนาะจ้ะ ไปจับมือพ่อไก่เฮา ซอยกันดัน ซอยกันดันแยงพี่น้องเอ้ย ซอยกันแยง ซอยกันเบิ่งเอาเนาะ ก็มันได้ฮักไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะ สำหรับสาวบึงกาฬก็สินอนเบิ่งอยู่หน้าจอคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอให้ลูกๆ ทุกคนเดินทางปลอดภัย ฮอดจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพเนาะ ให้แม่ๆ FC ให้ทิปหน้าเวทีหลายๆ ให้มันๆ ปังๆ ที่สำคัญ ขอฝนอย่าตกเด้อ คืนนี้สระบุรีเด้อ ขอเทวดาเห็นอกเห็นใจเนาะจ้า